เขาไม่มองเลยนะตอนเนี้ย
ให้ Ron มอบสิให้ Ron มอบยา
เหมาะแล้วนะตัวเล็ก
ให้
ยามันเอาเองที่บ้าน มาเราส่งมอบทีละตัวก่อนตรงนี้ ดูดิตัวเล็กจ้ะ
กลางนี่เลย
มา ส่งมอบหมามาไม่ได้เลย มาส่งตัวเลยดีกว่า
อ่ะยังไม่ทันถ่ายเลย
ต้องการความรักต้องการความรัก
เออว่ะทำไมมันขาววะ เดี๋ยวได้เดี๋ยว ขาวเหมือนกันขอนิดนึง
นี่นะดูดีมันดีนะจ๋าอยู่กับคนนี้นะ อยู่เลยอ่ะ ไป ระวังมันดิ้นนะมันดิ้นมันชอบนิ่งๆนะแล้วมันดิ้นแล้วหลุดเลยเนี่ย
มันดิ้นเก่งอะ
เนี่ยดีเลยระวัง
ร้อนร้อนร้อนขออีกทีได้ไหมร้อนมันขาวร้อนขออีกทีมันนี่ไปหน่อยแป๊บนึง
เดี๋ยวลอง
ไม่หันหน้ามา พี่ติ๊กได้ยัง
ไม่
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ใช่
มันโอ้ยคนอื่นเขาถ่ายได้เยอะแยะแล้ว
นี่มันต้องอยู่มันต้องหน่อยได้นะมันอยู่ ช่วงแรก เนาะ
ไม่ การ ไม่ใช่ขอพูดไม่ผิด หันปุ๊บแบบ
อย่าเดี๋ยวมันกลัวลูก กลัวอย่า
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
จุ๊บแจงเนี่ย จุ๊บแจงเนี่ย
ไปเร็วไป
ไป
หน้าเหมือนกันเลยว่ะ
ดูดิ
ยา เอาฝากอุ้มไว้หน่อยการ
แจงมาก
อุ้มตัวไว้การมันยามาเร็วมาเร็วเดี๋ยวไปเอาจากนี้เดี๋ยวไปเอาจากนี้นี่
คาร่าครับ
ถ่าย
ถือไหวอุ้มไหวไหมครับผมว่า ดูมัน
ไม่ยอมมาเลย
เอียง หันแบบเอียงค่อยๆสามมุมเรื่อยๆ อุ้ยตัวสั่นมากเลยใจขอบโลก เอาถ่ายรูปก่อนถ่าย
ยาบ้า
มันเหมือนจุ๊บแจงมากอ่ะตัวเนี้ย
อ่ะ ดู
กลัว
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องคุย
ดูเสื้อเราเนี่ย
ไม่เป็นไร
กลัว
ทางนี้ด้วยค่ะ พี่คาร่าหนึ่งสอง
เห็นแต่หลังหมา
นั่งใต้ดิน นั่งรถเมล์ไปลง
แม่ดูมันดิเด็กเลยอ่ะไอ้เนี่ยจุ๊บแจงมาก
กลัวเลี้ยงไม่ได้จังเลย
ได้ยังได้